เสือใบผู้พิชิต ตอนหัวค่ำ ลพบุรีคลึกครื้นอุ่นหนาฝาคั่งด้วยประชาชนที่พากันเดินเที่ยวเตร่ตามร้านรวงหาความสำราญในยามว่างไม่มีใครสักคนเดียวที่เฉลียวใจคิดเจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีได้มาปรากฏตัวขึ้นในเมืองด้วยลักษณะท่าทางสุภาพบุรุษคนหนึ่ง เสือใบจอมโจรที่ขึ้นชื่อลือนามว่าปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์มาหลายรายด้วยการกระทำอย่างอาถรรพ์โดยบอกให้เจ้าทรัพย์รู้ตัวล่วงหน้าทุกครั้งสามารถเดินลอยนวลอยู่ในนครลพบุรีนี้บ่อยๆโดยตำรวจไม่ระแวงสงสัยเลยเจ้าหน้าที่ทราบแต่เพียงว่าเสือใบเป็นขุนโจรผู้มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งมีลูกน้องบริวารมากเป็นที่เคารพรักบูชาของคนจนทั่วเมืองแต่ไม่มีใครเคยเห็นโฉมหน้าของเขาเพราะทุกครั้งที่ทำการปล้นเสือใบแต่งเครื่องชุดดำสวมหมวกแบบสเปนมีผ้าดำผืนใหญ่ปิดหน้าบรรดาพ่อค้าคหบดีที่ทำนาบนหลังคนล้วนแต่เป็นเหยื่อที่อยู่ในความมุ่งหมายของเสือใบทั้งสิ้น มันเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเสือใบแต่งกายเรียบร้อยกางเกงดิ้นเหรียญทองสีขาวเชิ้ตเวสปอยต์คอฮาวายแขนสั้นมือถือกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งซึ่งกระเป๋าเสื้อผ้าใบนี้เขากำลังนำมาคืนให้กับจุไรจิตรศักดิ์เพื่อนผู้โดยสารรถประจำทางกรุงเทพลพบุรีและถูกเสือผิวเพื่อนเกอเขาดักปล้นกลางทางยึดเอากระเป๋าเงินและกระเป๋าเสื้อผ้าและเครื่องเพชรของหล่อนไปเพราะเสือใบรับรองให้ความปลอดภัยแก่หล่อนในระหว่างการเดินทางเขาจึงติดตามไปสังหารเสือผิวและนำข้าวของต่างๆของจุไลซึ่งอยู่ครบบริบูรณ์มาคืนให้หล่อน เขาทราบแต่ว่าจุไลพักอยู่ที่บ้านหลวงพิทักษ์น้าเขยของหล่อนซึ่งอยู่ตรอกเล็กๆหลังร้านวิชาเย็นพาณิชย์ของคุณหลวงนั่นเอง คุณโจรเดินเข้ามาในตรอกซึ่งกว้างขวางพอที่รถยนต์เข้าออกได้เขาสวนทางกับตำรวจกองตรวจสามคนแต่ตำรวจไม่ได้สนใจสักนิดเพราะเป็นเวลาที่ขบวนรถไฟมาถึงตำรวจคงคิดว่าเสือใบเป็นชาวพระนครคนหนึ่ง ในที่สุดเสือใบก็หยุดยืนหน้าประตูบ้านหลวงพิทักษ์เขามองเข้าไปในบ้านอันเป็นเรือนปั้นหยาสองชั้นขนาดใหญ่มีอาณาเขตกว้างขวางเขายืนลังเลอยู่สักครู่เสือใบเห็นเด็กหญิงรุ่นสาวคนหนึ่งถือกระติกน้ำแข็งเดินออกมา หนูคุณจุไลอยู่ไหมจ๊ะ เด็กหญิงนั้นมองดูเขาคุณแอดเหรอคะอยู่ค่ะอ้อเหรอขอบใจหนูช่วยกลับเข้าไปในบ้านเรียนเธอให้ทราบหน่อยได้ไหมจ๊ะว่าฉันต้องการพบเธอค่ะได้ค่ะเชิญท่านเข้ามาในบ้านสิคะ เสือใบยิ้มเล็กน้อยเดินตามเด็กคนรับใช้เข้าไปในบ้านพ่อค้าสำคัญคนหนึ่งของจังหวัดลพบุรีเมื่อถึงหน้าเรือนเสือใบยืนรอคอยฝ่ายเจ้าของบ้านอยู่หน้าบันไดเด็กคนรับใช้รีบขึ้นไปบนเรือนทันทีอีกสักครู่หนึ่งจุไลก็ปรากฏตัวขึ้นหล่อนนุ่งกางเกงแพรสีฟ้าอ่อนสวมเสื้อเชิ้ตแพรสีเหลืองจุไลเดินออกมาอย่างรีบร้อนอกใจเต้นระทึกเมื่อเด็กไปบอกว่ามีสุภาพบุรุษกลางคนมาหาถือกระเป๋าเสื้อผ้ามาด้วยก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นเสือใบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อกลางวันวานนี้หล่อนยังอกสั่นขวัญแขวนอยู่การปล้นของเสือผิวเป็นไปอย่างอุกอาจและจุไลยังคงจำคำพูดเสือใบได้เขาพูดกับหล่อนก่อนที่จะโดดลงจากรถประจำทาง ผมจะเอาเครื่องเพชรเงินทองและกระเป๋าเสื้อผ้าของคุณที่ถูกปล้นมาคืนให้คุณในวันพรุ่งนี้ ชาวลพบุรีโจทย์ขันกันแซดถึงเรื่องรถเมล์ถูกปล้นต่างเข้าใจกันว่าเสือผิวกับเสือใบร่วมมือกันจุไลไม่ได้แพร่งพรายความจริงในเรื่องนี้ให้ใครทราบนอกจากหลวงพิทักษ์น้าเขยคนเดียวของหล่อนเท่านั้นและวันนี้ทั้งวันจุไลมีใจจดจ่ออยู่กับเสือใบจนไม่มีกระอกกระใจอะไรที่จะทำงานอื่นนึกภาวนาขอให้เขามาที่นี่ความเป็นเสือของเขาแทนที่หล่อนจะเกลียดชังหล่อนกลับนึกยกย่องบูชาเขาหลวงพิทักษ์เองยังสดุดีเสือใบให้ฟังชาวลพบุรีเรียกเขาว่าเจ้าพ่อบุคคลที่ตั้งมั่นอยู่ในสุจริตธรรมเสือใบจะไม่ปล้นเป็นอันขาดนอกจากนี้ยังคุ้มครองให้ด้วยพวกข้าราชการที่นี่เรียกเขาว่าดอนคิวเขาปล้นข้าบดีที่ทำนาบนหลังคนเขาฆ่าบุคคลเหล่านี้มามากต่อมากจนคนชาวลพบุรีทุกครอบครัวที่เป็นคนจนนั้นเคยรับแจกเงินจากเสือใบอยู่เสมอหลวงพิทักษ์ว่าเสือใบเคยเป็นข้าราชการชั้นเอกเป็นนักเรียนนอกและไม่ได้ชื่อใบเขาเป็นเสือก็เพราะเขายิงเมียที่ทรยศต่อเขา จุไลหยุดชะงักลืมตาโพลงยกหลังมือขวาขึ้นปิดปากอุทานออกมาเบาๆคำหนึ่งจอมโจรยกมือไหว้หล่อนอย่างอ่อนน้อมแล้วก้าวขึ้นมาบนบันได โปรดอย่าระบุชื่อผมและไม่ต้องตกใจหรือเกรงกลัวผมผมเป็นเพื่อนที่ดีของคุณเสมอผมนำข้าวของของคุณมาให้ตามคำมั่นสัญญาของผมแล้วนี่ครับกระเป๋าคุณกระเป๋าหนังจระเข้อยู่ในกระเป๋าใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ครบถ้วน จุไลเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกระพุ่มมือไหว้เขาอีกครั้งรับกระเป๋ามาถือไว้ เออดิฉันดิฉันไม่สามารถจะกล่าวขอบคุณอย่างไรถึงจะสมกับความกรุณาของคุณเชิญคุณในห้องรับแขกเถอะค่ะดิฉันรับรองไม่มีใครทราบเลยคุณมาหาดิฉันนอกจากคุณน้าหลวงคนเดียวขอบคุณเหลือเกินเชิญสิคะเสือใบยิ้มให้หล่อนเดินตามจุไลเข้าในห้องรับแขกทางด้านขวามือจุไลเปิดไฟฟ้าดวงใหญ่กลางเพดานให้เพิ่มแสงสว่างขึ้นอีกแล้วเชิญเขานั่งอย่างนอบน้อม เชิญตามสบายนะคะเดี๋ยวนี้คุณเป็นแขกที่มีเกียรติยศยิ่งของดิฉันคุณน้าหลวงอยากรู้จักคุณมากเพราะบูชาน้ำใจอันเมตตากรุณาต่อคนจนของคุณมานานแล้วดิฉันจะไปเชิญคุณน้ามาพบคุณนะคะประทานโทษเถอะค่ะคุณรับประทานอาหารเขารีบพูดทันทีขอบคุณครับผมรับประทานมาเรียบร้อยโปรดอย่าทำให้ผมต้องมีภาระอะไรกับคุณเลยครับ <laughs> หล่อนหัวเราะเบาๆถ้าอย่างนั้นดิฉันจะจัดกาแฟและผลไม้มาให้คุณนะคะอย่ารังเกียจเลยค่ะดิฉันเป็นน้องของเสือใบแล้ว ในตาเขาวาวโรดคุณจะฆ่าผมเพราะการระบุชื่อผม จุไลใจหายวาบใบหน้าซีดสลดอุ๊ยประทานโทษค่ะ เราพูดเกือบเป็นเสียงกระซิบดิฉันจะเรียกคุณว่าอย่างไรดีไม่ต้องหรอกครับ จุไลเดินออกจากห้องเจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีมองดูหล่อนอย่างชื่นชมจุไลมีรูปโฉมสคลานตายากจะหาใครเปรียบเสมือนกิริยามารยาทแช่มช้อยเสียงหัวเราะนั้นแจ่มใสน่ารัก เขานั่งอยู่เงียบๆตามลำพังไม่ถึงสองนาทีจุไลก็พาสุภาพบุรุษสูงอายุคนหนึ่งเข้ามาในห้องรับแขกเจ้าของร่างอันบอบบางหน้าเศร้าสลดผู้นี้คือหลวงพิทักษ์นั่นเองโดยไม่ต้องมีการแนะนำเสือใบยกมือไหว้เจ้าของบ้านก่อนหลวงพิทักษ์ตื่นเต้นอย่างที่สุดไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้ที่มีรูปร่างบุคลิกลักษณะสง่าผ่าเผยเช่นนี้คือขุนโจรลือชื่อ สวัสดีครับคุณหลวง เสือใบพูดยิ้มยิ้มเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้รู้จักใต้เท้า หลวงพิทักษ์รีบรับไหว้ทันที ขอบคุณครับผมยินดีรู้จักกับคุณพูดพลางนั่งลงบนโซฟาตัวเดียวกับหลานภรรยาของเขา แม่แอดเล่าเรื่องคุณให้ผมฟังหมดแล้วผมขอบูชาความสามารถคุณที่กรุณาติดตามข้าวของแอดกลับคืนมาให้แล้วเสือผิว <laughs> ผมยิงตายเสียเมื่อวานนี้ตอนพลบค่ำครับเสือใบหัวเราะเสียงกังวานเราพูดเรียบๆคล้ายกับว่าการที่เขาฆ่าขุนโจรสระบุรีตายนั้นไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไรหลวงพิทักษ์กับจุไลนั่งตะลึงไปชั่วขณะ ชาวบ้านสระบุรีคงนอนตาหลับแล้วเพราะเสือผิวมีนโยบายไม่เหมือนกับคุณเขาปล้นไม่เลือกหน้า สาวใช้คนหนึ่งยกถาดน้ำชาและจานผลไม้เดินเข้ามาวางบนโต๊ะหลวงพิทักษ์รีบโบกมือไล่ให้ออกไปจากห้อง ผมทราบจากคุณจุไลว่าคุณนายของคุณหลวงท่านไม่สบายมากครับถูกแล้วอาการแม่เลื่อนอยู่ระหว่างอันตรายท่านป่วยเป็นโรคอะไรขอรับ หลวงพิทักษ์ถอนใจยาวโรคหัวใจครับเราถูกเพื่อนคนหนึ่งหักหลังคุณคงเคยได้ยินชื่อนายกิมเสง อาเสี่ยกิมเสงเสือใบพูดดังๆครับชาวลพบุรีรู้จักเขาทุกคนเสือใบจ้องมองหลวงพิทักษ์ไม่วางตากรุณาเล่าให้ผมฟังละเอียดหน่อยได้ไหมครับอาเสี่ยกิมเสงหักหลังใต้เท้าอย่างไรเขาโกงเอาครับผมสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วโฉนดที่บ้านถูกยึดเป็นประกันเงินกู้ราคาสินค้าที่ตกต่ำทำให้ผมต้องกู้เงินเขาเพื่อนเกลอผมกรุณาเล่าต่อไปครับ หลวงพิทักษ์ยิ้มเศร้าๆผมขอกู้เขาเพียงสองหมื่นบาทเมื่อถึงวันไปรับเงินผมนำโฉนดที่ดินบ้านนี้ไปให้เขากิมเสงเลี้ยงผมมอมเหล้าผมหลอกให้ผมเซ็นชื่อในใบกู้ถึงสองแสนบาทแต่ผมได้เงินมาเพียงสองหมื่นบาทกว่าผมจะรู้ว่าถูกหักหลังเขาก็ให้ทนายยื่นโนติสผมแล้ว เสือใบโพล่งออกมา ถ้าเช่นนั้นเจ้าหมอนี่ก็เลวชาติมากผมใช้เวลาเกือบครึ่งปีเพ่งมองดูเสี่ยกิมเสงนี่แต่ก็ทราบว่าเขาเป็นข้าบดีที่หากินด้วยสัมมาอาชีพคุณยังเข้าใจเขาน้อยเกินไปกิมเสงใช้วิธีอันบัดสีหักหลังเพื่อนทำนองนี้หลายครั้งหลายคนแล้วนี่แหละครับภรรยาผมเสียใจมากที่ผมเสียลูกเขาเราต้องหมดเนื้อหมดตัวคราวนี้ คนรับใช้ของหลวงพิทักษ์คนหนึ่งเข้ามาในห้องอย่างร้อนรน ใต้เท้าครับคุณนายไม่สบายมากครับหลวงพิทักษ์สะดุ้งเฮือกหันมาทางเสือใบทำไมรังเกียจผมขอเชิญขึ้นไปเยี่ยมภรรยาผมข้างบนเสือใบก้มศีรษะเล็กน้อยยินดีครับผมจะเป็นหมอรักษาคุณนายเองผมรับรองคุณนายของใต้เท้าต้องหายแน่และใต้เท้าต้องรอดพ้นจากหายนะ หลวงพิทักษ์กับจุไลมองเขาอย่างบูชาทั้งสองเข้าใจคำพูดเขาดีต่างพากันลุกขึ้นนำเสือใบออกจากห้องรับแขก มันเป็นธรรมเนียมการปล้นของเสือใบทุกครั้งที่ต้องแจ้งความประสงค์ของเขาให้ฝ่ายเจ้าทรัพย์ทราบล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันพฤติกรรมเช่นนี้แหละที่ทำให้เสือใบมีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งกว่าจอมโจรทั้งหลายเป็นเหตุให้มีผู้แอบอ้างตนเป็นเสือใบ ส่งจดหมายไปสัพยอกใครต่อใครบ่อยๆแต่ถ้าจดหมายนั้นเป็นจดหมายของเสือใบจริงๆแล้วการปล้นต้องเกิดขึ้นตามแผนการถึงเจ้าทรัพย์จะเตรียมการรับมืออย่างเข้มแข็งก็ต้องเป็นฝ่ายปราชัยทุกครั้งขุนโจรจึงมีสมญาว่าเจ้าพ่อลพบุรีอุกอาจกล้าหาญที่สุดเยือกเย็นเฉลียวฉลาดกว่านายโจรทั้งหลาย ชาวลพบุรีลือกันทั่วเมืองนับตั้งแต่ตอนสายวันนี้นายกิมเสงคหบดีผู้มั่งคั่งได้รับจดหมายแจ้งจากเสือใบให้ทราบว่าจะเข้าปล้นภายในสามวันนี้กิมเสงหรืออาเซียกิมเสงคหบดีผู้มั่งคั่งที่สุดในเมืองนี้รีบลนลานไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีเจ้าหน้าที่จัดส่งตำรวจหมู่หนึ่งคอยรับมือเสือใบที่บ้านกิมเสงเจ้าหน้าที่ซุ่มซ่อนตัวเรียงรายอยู่รอบบ้านเตรียมพร้อมจะส่งเสือใบลงนรกด้วยสเตนหรือคาบาย คืนวันนั้นฝนตกพรำตลอดเวลาร้อยตำรวจเอกวิชิตนายตำรวจหนุ่มสั่งให้ลูกน้องเขาระมัดระวังการบุกของเสือใบให้ยิ่งขึ้นเพราะเกรงว่าเสือใบจะถือโอกาสตอนฝนตกพรำพาพวกเข้าปล้น ยี่สิบสองนาฬิกาเศษที่บ้านกิมเสงมีรั้วรอบขอบชิดตำรวจหกนายกระจายกำลังกันซุ่มซ่อนตามจุดต่างๆไฟฟ้าในห้องชั้นบนของตัวตึกยังเปิดสว่างร้อยตำรวจเอกวิชิตกำลังสนทนาอยู่กับกิมเสงบัดนี้เจ้าพ่อแห่งลพบุรีปรากฏตัวขึ้นอีกแล้วเขาอาศัยเสียงลมเสียงฝนใช้คีมถอนตะปูรั้วสังกะสีออกแล้วเสือใบก็ค่อยๆมุดรั้วลอดเข้าไปในบ้านเหยื่อของเขา สิ่งที่เสือใบต้องการคือโฉนดที่ดินและสัญญาเงินกู้ของหลวงพิทักษ์นอกจากนี้คือเงินและเครื่องเพชรของกิมเสง ไฟฟ้าเดินทางดวงหนึ่งฉายกลาดไปทั่วบ้านเสือใบหมอบลงกับพื้นร่างของเขาอยู่ในเครื่องแต่งกายชุดดำมีหมวกสเปนสวมศีรษะซุปเปอร์โค้ทถืออยู่ในมือของเขาเขาคลานคืบไปตามพื้นดินตรงมายังตัวตึกเขาแลเห็นพลตำรวจนายหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านขวาของตึกนี้สะพายปืนคาร์บายอันน่าเกรงขามจอมโจรค่อยๆลุกขึ้นย่องเข้ามาทางด้านหลังฝนซึ่งกำลังตกหนักทำให้พลตำรวจผู้เคราะห์ร้ายรู้สึกเยือกเย็นและเคลิ้มไปด้ามปืนซุปเปอร์โคถูกฟาดกลางศีรษะตำรวจยามเต็มเหนียวพลตำรวจผู้น่าสงสารสะดุ้งเฮือกค่อยๆสิ้นสติหล่นจากเก้าอี้เสือใบลากตัวเจ้าหน้าที่ข้ามถนนเล็กๆเอาไปเก็บไว้ในพุ่มไม้อันหนาทึบส่วนคาบายนั้นเสือใบยึดไว้แล้วเหวี่ยงมันลงไปในบ่อน้ำที่ลึกมาก โดยไม่รอช้าเขาปีนขึ้นหน้าต่างชั้นล่างอย่างฉับพลันแคล้วคลาดสายตาตำรวจยามที่เหลือไปได้เสือใบเข้ามาอยู่ในห้องรับประทานอาหารของบ้านนี้และงานเขาใกล้สำเร็จแล้ว อีกครู่หนึ่งเสือใบก็พาตัวเองออกจากห้องอาหารอย่างระมัดระวังเขากำลังเสี่ยงกับความตายถ้าพลาดพลั้งร่างเขาต้องปุพรุนไปด้วยอำนาจของสเตนหรือคาบายของตำรวจอย่างไรก็ตามซุปเปอร์โคสองกระบอกที่กระชับมั่นในมือเขาก็พร้อมจะปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องทุกขณะ เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่าไอ้เสือใบจอมโจรนั้นยิงปืนได้แม่นยำนักเขาขึ้นมาถึงชั้นบนของตัวตึกได้แล้วโชคเป็นของเขาอีกตามเคยแสงไฟฟ้าจากห้องหนึ่งส่องมาที่เฉลียงเสือใบได้ยินเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะของคนสองหรือสามคนเขาเคยเห็นนายกิมเสงบ่อยๆเขาอาจยิงกิมเสงได้ทันทีเพียงแต่เขาเห็นหน้าเพียงแวบเดียวเท่านั้นแล้วเจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีก็หยุดยืนข้างประตูห้องก่อนเพ่นพรวดเข้าไป ยกมือขึ้น ผู้ที่อยู่ในห้องคือชายกลางคนรูปร่างอ้วนเตี้ยใบหน้าอูมในตาหยีกับนายตำรวจอีกคนหนึ่งและพลตำรวจอีกหนึ่งคนทั้งสามตกตะลึงพรึงเพลิดร้อยตำรวจเอกวิชิตขยับจะคว้าสเตนคู่ยากที่วางอยู่บนโต๊ะแต่แล้วเสือใบก็ประกาศสิทธิ์ขึ้นอย่าคุณวิชิตคุณเพิ่งแต่งงานเมื่อเดือนก่อนถ้าขยับเขยื้อนอีกนิดเดียวเมียคุณเป็นม่ายแน่คุณสวัสดิ์สวยไม่ใช่น้อยอย่าทำให้หล่อนต้องเป็นม่ายเลยคุณ ทุกคนนั่งนิ่งเหมือนรูปหุ่นปืนพกในซองที่ติดอยู่กับเอวพลตำรวจถูกเสือใบยัดใส่กระเป๋ากางเกงสเตนของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เสือใบก็หยิบมาคล้องไว้กับบ่าโปรดลุกขึ้นคุณวิชิตผมเสียใจที่ต้องยิงคุณนายตำรวจหน้าซีดเผือดแววตาที่มองดูเสือใบเต็มไปด้วยความวิงวอน โถกรุณาผมเถอะโปรดอย่าฆ่าผมเลย <laughs> ผมล้อเล่นหน่อยเดียวไม่น่าตกอกตกใจเลยเสือใบไม่ได้ต้องการฆ่าเจ้าหน้าที่หรอกครับการต่อสู้ทุกครั้งก็เพื่อเซฟชีวิตผมเท่านั้น ร้อยตำรวจเอกวิชิตมีปฏิภาณอันเฉียบแหลมเกิดขึ้นทันทีเขาแกล้งมองข้ามบ่าเสือใบไปที่ประตูแล้วฝืนสีหน้าแสดงความชุ่มชื้นก่อนตะโกนออกมาดังๆเอามัน คุณโจรยืนนิ่งเฉยยกเท้าขวาขึ้นพาดเก้าอี้มิหนำซ้ำยังควงปืนเล่นเสียอีก <laughs> เอาอะไรลูกไม้คุณตื้นไปขอรับโจรอย่างผมขวัญดีนักไม่โง่พอจะเหลียวหน้าไปให้คุณแย่งปืนผมหรอกเห็นไหมเบื้องหน้าผมมีกระจกตู้บานเบ้อเร่อนั่นคุณสามารถมองเห็นข้างหลังผมอย่างถนัดผมก็เห็นได้อย่างถนัดแล้วเสือใบก็พูดอย่างเด็ดขาดลุกขึ้นผมขอเชิญคุณเข้าไปสงบอารมณ์อยู่ในตู้เสื้อผ้าใบนั้นก่อน แล้วเขาก็หันมาทางพลตำรวจแกด้วยทนอึดอัดสักครู่น้องชายการตกลงกับนายกิมเสงเขาแป๊บเดียว ด้วยอำนาจซุปเปอร์โคผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั้งสองก็หมดหนทางขัดขืนเสือใบนำเข้าไปขังไว้ในตู้ใบใหญ่จัดแจงปิดตู้ลั่นกุญแจที่คารูกุญแจไว้กิมเสงเย็นวาบไปหมดทั้งตัวอกสั่นขวัญแขวนเกรงว่าชีวิตจะสิ้นสุดลงเพราะมือโจรเขายกมือทั้งสองประสานกันวางอกแล้วพูดละล่ำละลัก กรุณาไว้ชีวิตผมเถอะครับทุกสิ่งที่คุณต้องการเชิญเอาไปเลย <laughs> ผมไม่ฆ่าหรอกคุณกิมเสงแต่โปรดทำตามคำสั่งผมเปิดตู้เซฟคุณออกมาเดี๋ยวนี้ทุกสิ่งในเซฟผมขอโปรดเอาผ้าขนหนูผืนนั้นห่อให้ผมด้วยถ้าคุณยักยอกอะไรไว้แม้แต่ชิ้นเดียวหรือถ้าคุณไม่ทำให้เสร็จภายในสองนาทีผมจะฆ่าคุณเสียประทานโทษกรุณาทำตามคำสั่งนี้ได้ ชีวิตย่อมมีค่ากว่าทรัพย์สินเงินทองกิมเสงปฏิบัติตามความประสงค์ของจอมโจรทันที อีกสี่สิบห้านาทีต่อมาเสียงปืนพกดังขึ้น สามสี่ นัดเจ้าพนักงานตำรวจต่างกู่ตะโกนเรียกกันแล้วพากันวิ่งขึ้นตึกตรงไปยังห้องกิมเสงพอตำรวจทุกคนเข้าไปในห้องส่วนตัวของเจ้าของบ้านเสือใบซึ่งซ่อนอยู่ในห้องพระห่างบันไดขึ้นลงก็ถือห่อผ้าเดินออกแล้วลงบันไดไปอย่างรีบร้อนหลังจากเขาเก็บตัวกิมเสงไว้ในตู้ใบใหญ่ร่วมกับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั้งสองเสือใบแกล้งยิงปืนขึ้นลงให้ตำรวจทั้งหมดขึ้นมา ท่ามกลางเม็ดฝนเสือใบเล็ดลอดออกจากบ้านกิมเสงโดยปลอดภัยการปล้นคหบดีรายนี้เขากระทำอย่างอาถรรพ์ที่สุดโดยไม่มีสมุนร่วมใจเลย เสือใบตั้งใจจะนำสัญญาเงินกู้และโฉนดที่ดินไปคืนให้หลวงพิทักษ์ตอนกลางวันพรุ่งนี้ส่วนทรัพย์สินเงินทองของกิมเสงที่ปล้นมาได้เขาจะแจกจ่ายไปยังบรรดาพี่น้องร่วมชาติที่ยากจนทั้งหลายดังที่เขาปฏิบัติมาแล้วข่าวลือไปทั่วนครลพบุรีภายในเวลาอันรวดเร็วกิมเสงถูกเสือใบปล้นร้อยตำรวจเอกวิชิตพลตำรวจกับนายกิมเสงถูกขังอยู่ในตู้กระจกจนกระทั่งเป็นลมกว่าตำรวจจะช่วยออกมาได้